สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับครูต้นอีกนะครับเช่นเคยวันนี้นะครับ
เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เข้าสู่
ครูต้นไม้จะมาสอนนะครับเด็กๆในกลุ่มสาระรายวิชา
เรียนออนไลน์ ต้นไม้นะครับ พบกับครู สม ครูรัก
ภาษาไทยนะครับ
วันนี้ จะมามอบความรู้ให้กับ
ภาษาไทยวันนี้ครูต้นนะครับจะมีความรู้มามอบในเรื่อง
เด็กๆนะครับ นี้ วิชาภาษา
คำพ้องนะครับ
เรื่อง
คำพ้องคือคำอะไรเอ่ยนะครับ
คำประ ชนีและ คำ
เด็กๆพอจะทราบไหมครับว่าคำพ้องหมายถึงอะ
ครับ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย
ไร นะครับ ครูต้นจะมีคำตอบนะครับให้กับเด็กๆในคาบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องคำพ
ว่าคำ ชนี วิสัญชนี อะไร
้ องนะครับ ไปเลยนะครับ เข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าครับเด็กๆนะครับ
ได้นะครับ ต้นมีคำตอบให้นะครับ
คำพ้องนะครับ
คำวิสัญชนีและ
คำพ้องในภาษาไทย
ในระดับชั้น
นะครับในภาษาไทยมีคำพ้องอยู่สี่ลักษณะสำคัญสำคัญคือ
ครับ ต้นนะครับ จะพาเด็กๆเข้าสู่บท
คำพ้องที่หนึ่ง
ได้เลยนะครับ
คำพ้องรูป
ไม้นะครับ
นะครับคำพ้องรูป
ประวิสัญชนี
คำพ้องรูปหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
ชนี
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าคำพ้องรูปหมายถึงอะไร
เด็กๆต้องรู้ก่อนว่า วิสัญชนีหมาย
รูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นอย่างไรนะครับคำพ้องที่สองคือคำพ้อง
อะไร ครับ นะครับ มีความหมายว่า
เสียง นะครับคำพ้องเสียงเป็นอย่างไรนะครับ
สระ อะ นะครับ สระอะที่เด็กๆเรียนมาในระดับชั้น
พ้องที่สาม คำพ้องรูปและพ้องเสียงนะครับ
สระ
พ้องรูปและพ้องเสียงนะครับ
เราเรียนหนังสือวิชาการ
และสุดท้ายพ้องสุดท้ายคือ
ว่าวิสัญ
คำพ้อง
ชนี
ความ
เองนะครับ
คำพ้องความนะครับเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราจะมา
เรามาเรียนคำประ ชนีก่อน
เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับคีรูต้นนะครับไปกันเลยครับเด็กๆ
คำวิสัญชน หมาย หมายถึงคำที่มีรูปสระ
เข้าสู่คำพ้องรูปนะครับ
ครับ
คำพ้องรูป
ง่ายที่เด็กๆรู้
ก่อนอื่นเราต้องไปทราบความหมายก่อนนะครับว่า
ที่นักเรียนนะครับเด็กๆเขียนสระ
คำพ้องรูปหมายถึงอะไร
นะครับ
คำพ้องรูปคือคำที่
แล้ว เด็ก อ่านเขียนสระ
เขียนเหมือนกันเห็นไหมลูก
แล้วก็ต้องเขียนสระ
ที่ครูต้นนะครับขีดเส้นใต้ไว้คือคำที่เขียนเหมือน
ด้วยนะครับ นั่นนะครับ เราเรียก
กันแต่ออกเสียงต่าง
ชนีนะครับ
กัน
คำไหนที่
ออกเสียงต่างกันยังไม่พอนะครับ
สระอะ
และต้องมีความหมายต่างกันด้วยนะครับ
อ่าน คำ วิสัญชนีอ้าว
ถึงจะเรียกว่า
ต่อเลย
คำพ้องรูปนะครับ
คำประวิสัญชนี
คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน
สอง กันนะครับ
อ่านออกเสียงต่างกันและก็มีความหมายต่างกันด้วยนะครับ
ลักษณะที่หนึ่ง มามอบให้ คือ คำ
ครูต้นมีนะครับตัวอย่างให้กับเด็กๆนะครับได้เรียนรู้กันนะครับด้วยนะครับ
ผสมกี่พยางค์ นะ ให้เด็กๆเขียนสระ
ไปกันเลยนะครับตัวอย่างคำพ้องรูปนะครับ
อ่าน ออกเสียง
คำพ้องรูปนะครับครูต้นเอาตัวอย่างมามอบให้กับเด็กๆคือคำว่า
สระอะ พยางค์
กรี
ให้
กรี
เขียนสระอะ
นะครับเด็กๆเห็นไหมลูก
อ่านออกเสียงสระ
กรีตัวนี้จะอ่านว่ากรี
ครับ ไปดูตัวอย่าง
ซึ่งกรีจะหมายถึง
ตัวอย่าง
อวัยวะส่วนหัวของกุ้ง
ไม้นะครับ มะขาม
อวัยวะส่วนหัวของกุ้งนะครับ
ว่า มะ
อีกคำพ้องรูปหนึ่งคือที่ครูต้นยกตัวอย่างมาคือคำว่า
ขาม ถามเวลา
กะ รี
เด็ก
กะรี
จะอ่านออก
อ่านว่า
แค่ครึ่งเสียง
กะรีเห็นไหมครับซึ่งกะรีตัวนี้จะหมายถึง
ขาม
ช้าง เห็นไหมครับ
ต้น
เด็กๆสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่าคำพ้องรูปนะครับ
ว่า
จะ
สะพาน
จะเขียนเหมือนกันแต่เวลาเราอ่านจะอ่านต่าง
ครับ จะออก แค่เพียงครึ่ง
กันและความหมายก็ต่างกันด้วย
ไปดูต่อเลยครับเด็กๆ
นะครับ นะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่ครูต้นจะมามอบให้กับเด็กๆนะครับ
ลักษณะที่สองที่
คำนี้อ่านว่าวน
สอน
วอ
วันนี้ก็
นอวน
ที่มีรูปสระ
นะครับอ่านว่าวนนะครับคำนี้นะครับ
ผสม พยางค์หลัง
ซึ่งคำนี้จะมีความหมายว่า
นะครับยังอยู่ในคำประวิสัญ
เวียนโดยรอบนะครับ
คำที่มี
ครูต้นยกตัวอย่างอ่าเด็กๆไปเวียนเทียนที่วัดเนื่องในวันอาสาฬหบู
ออก ผสม พยางค์หลัง พยางค์ กลาง ให้
ชานะครับ
สระ อะ
วนตัวนี้จะหมายถึงการเวียนโดยรอบนะครับ
เขียนสระ เต็มเสียง ครับ
นะครับเด็กๆเข้าใจไหมเอ่ยนะครับ
ต่อเลย
ต่อเลยนะครับคำที่สองที่ครูต้นมามอบให้ก็คือ
เอ้า
คำนี้อ่านว่า
ให้เด็กๆดูนะครับ
วะนะ เห็นไหมครับวะนะ ซึ่งเขียนเหมือนกันเลยแต่อ่านออกเสียงต่างกัน
มะ นะ
ซึ่งนี้จะมี
ไม่รู้ อ่านว่า
คำนี้จะมีความหมายว่าป่า
นะ
นะครับเห็นไหมครับเด็กๆนะครับ
นะครับ ระเสียงหลังเราสามารถ
เขียนเหมือนกันอ่านต่างกันและความหมายก็ต่าง
ออก ได้ แต่มะ
กันนะครับ
นะครับมะพยางค์แรกออกได้แค่
ไปดูเรื่องที่สองเกี่ยวกับคำพ้องที่สองนะครับคือคำพ้อง
นะครับ แต่ก็ยังอยู่ใน ของคำประวิสัญ
เสียงนะครับ
ชนี
คำพ้องเสียงหมายถึงอะไรนะครับเด็กๆไปดูกันเลยครับ
คำที่สอง สาระ อ่านว่า
คำพ้องเสียงคือคำที่
สา ระ
ที่นะครับครูต้นจะย้ำนะครับคำว่า
เห็นไหมครับ
ออกเสียงเหมือนกันเห็นไหมครับเด็กๆครูต้นขีดเส้นใต้ไว้
เวลาเราออกเสียงออก เสียงเลย
แต่เขียนต่างกัน
ถ้า ประวิสัญชนีตรงกลาง
คำพ้องเสียงเนี่ยเราจะออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันเขียนต่างกันยังไม่พอ
ออก เสียงเลย
ความหมายต้องต่างกันด้วย
ครูต้น
นะครับเขาถึงจะเรียกว่าคำพ้อง
พาเด็กๆต่อเลยนะครับคำไม่ประ
เสียง นะครับ ครูต้นมีตัวอย่างให้กับเด็กๆดูด้วยนะครับว่าเอรูปร่างหน้าตาของคำพ้องเสียง
ชนีหมายถึงอะไร ไม่ประวิสัญชนีหมายถึง
มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
ที่มีพยางค์ออก
ครูต้นยกตัวอย่างคำพ้องเสียงคำว่ากฎ
แต่ไม่มีรูป
เห็นไหมครับ
อะ
กอไก่ดอชดาอ่านว่ากอโอดอกฎ
ประสมอยู่ ให้อ่านเสียง ครึ่ง
ซึ่งกฎตัวนี้จะหมายถึง
นักเรียนนึก
ข้อกำหนดหรือข้อบัญญัติให้ปฏิบัติตาม
ไหมครับ คำที่มีพยางค์ออก อะนะครับแต่ เราจะไม่เขียนสระอะ
ส่วนกฎที่สองกอ
นั้น
ด
นะครับ
กฎนะครับ
แต่เวลาอ่านเราจะมีเสียงสระ
กฎตัวนี้หมายถึง ชื่อปลาไม่มีเกล็ดมีหลายชนิดนะครับปลากดไงลูก
ครับ ต้นมีตัวอย่าง
ปลาชื่อสายพันธุ์ปลาชนิดหนึ่งนะครับ
ดูนะครับ ขนม เห็นไหมครับขนม
ซึ่ง สองคำนี้เด็กๆสังเกตไหมครับว่าเวลาเราอ่านออกเสียงออกเสียงเหมือนกันเลยแต่เวลาเขียนเขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกัน
ว่า เห็นไหมลูก ขนมมีเสียง อะ แต่เวลาเขียนเราจะไม่เขียนสระ
ด้วยนะครับ ครูต้นยกตัวอย่างมาอีกนะครับคำว่าบาดบาดตรงนี้มีความหมายว่า
อะ เราจึงเรียกว่าคำไม่ออก
บาดแผล บาดเจ็บนะครับ
ชนีครับ
บาทตัวนี้หมายถึง
ตัวอย่างที่สองคุณต้น
นะครับพยัญชนะของ
เอาคำว่าตลาด
พระสงฆ์ที่เอาไว้บิณฑบาตนะครับและบาทสุดท้ายหมายถึงบาทที่เป็นลักษณะนามนะครับหนึ่งบาทสองบาทสามบาทเห็นไหมครับ
ตลาด ว่า เวลาเราอ่าน ครับ มีเสียง
ซึ่งคำเหล่านี้เวลาเราอ่านออกเสียง
เสียง ไม่มีสระ
จะออกเสียงเหมือนกันเวลาเขียนเขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันด้วยนะครับ
ครับ เราจะเรียกว่า คำไม่ ครับ นะคุณ
ยังไม่พอครูต้นมีตัวอย่างอีกโจทย์ตัวนี้โจทย์หมายถึงโจทย์ที่นะครับ
เกม คู่ให้เด็ก ภาคแรกนาฬิกา
เป็นพยาน
ภาคสองรถไฟ
หรือเป็นอะไรที่เอาไว้ขึ้นศาล
ภาคสาม นะครับลูกโลก
นะครับ ส่วนโจทย์ที่สองคือโจทย์เลขคณิตเห็นไหมครับ
ภาค กันไหมครับเหมือนเดิม
และสุดท้ายโจทย์ที่สามหมายถึง
เด็กลอง ลองจับ
เราเล่าขานโจทย์กันมาเป็นช้านานเหมือนเรื่องเล่าที่ต่อๆกันมานะครับเห็นไหมครับเด็กๆเวลาเราอ่านออกเสียงจะออกเสียงเดียวกันหมดเลย
ว่า เด็กๆถูกไหมเอ่ย เริ่มจับเวลา ตอบ
แต่เวลาเราเขียนเขียนต่าง
ติ๊กตอก ติ๊ก
กันและความหมายก็ต่างกันด้วยเขาจึงเรียกคำเหล่านี้ว่า
จับคู่ได้ไหมครับ ไม่เป็นไร
คำพ้องเสียง
เดี๋ยวคลิปหน้าครูต้นจะมา
ไปต่อเลยครับเด็กๆมา
เกมจับคู่ให้กับเด็กๆนะครับ ครับเด็กๆครับ
เข้าสู่คำพ้องรูปพ้องเสียงนะครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับ
คำพ้องรูปพ้องเสียงนะครับ
คำชนีและคำไม่คำว่านะครับ
เด็กๆ จะก็ต้องเข้าใจความหมายก่อนนะครับว่าความหมายของคำพ้องรูปพ้องเสียงคือคำที่เขียน
นี้จะเป็นนะครับ
เหมือนกัน
ในการ
และก็อ่าน
ความรู้ดีๆให้กับเด็กๆนะครับส่งตรง
เหมือน กัน แต่ความหมายต่างกัน
เด็กๆนะครับ
คำพ้องรูปพ้องเสียงคือคำที่เขียนเหมือนกัน
ไปงาน ต้น มอบให้เด็กๆนะครับ
และความหมาย
วันนี้นะครับครูต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ต่างกัน เวลาอ่านอ่านเหมือนกันด้วยนะครับเอ นักเรียนนึกออกไหมครับว่าคำพ้องรูปพ้องเสียงรูปร่างหน้าตาจะเป็นเช่นไรนะครับครูต้นมีตัวอย่างมาให้นะครับเด็กๆได้ เรียนรู้ด้วยเกี่ยวกับตัวอย่างคำพ้องรูป พ้องเสียงนะครับตัวอย่างคำพ้องรูปพ้องเสียงในที่นี้ครูต้นเตรียมตัวอย่างมาก็คือคำว่าเขา เอเขาเขาเป็นยังไง เขาคนนั้นหรือภูเขาหรืออะไรนะครับไปดูกันต่อเลย เขาในที่นี้คือมีรูปเดียวกันรูปเดียวกันในที่นี้ก็คือเขียนเหมือนกัน ออกเสียงอย่างเดียวกัน นะครับแต่ความหมายต่างกันหลายความหมายนะครับ ในที่นี้นะครับคือคำพ้องรูปพ้องเสียงนะครับ มีรูปเดียวกันออกเสียงอย่างเดียวกันแต่มีความหมายต่างกันหลายความหมาย นะครับครูต้นยกตัวอย่างเขาที่หนึ่ง เขาที่หนึ่ง นะครับหมายถึงเนินที่นูนสูงขึ้นไปเป็นจอมเด่น หรือที่เด็กๆเรียนรู้หรือที่ทราบกันก็คือภูเขาใช่ไหมครับเขาที่หนึ่ง นะครับเขาที่สองหมายถึงสิ่งที่งอกออกจากสัตว์บางพวกมีลักษณะแข็ง อย่างเช่นเขาวัว เขาควายเห็นไหมครับ เขานะครับ ซึ่งจะเป็นนะครับสิ่งที่งอกออกจากสัตว์มีลักษณะแข็งนะครับเขา เขาที่สามที่ครูต้นมาเขาตัวนี้จะมีความหมายว่าชื่อนกชนิดหนึ่งหรือที่เด็กๆรู้จักคือนกเขา และสุดท้ายเขาที่สี่คือ สรรพนามบุรุษที่สามแทนผู้ที่เรากล่าวถึงเขาคนนั้นเป็นอย่างไรเขาคนนั้นชื่ออะไรนะครับ เป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะครับเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าคำพ้องรูปพ้องเสียงนะครับ ทุกคำนะครับที่ครูต้นยกตัวอย่างมาจะมีรูปเดียวกันออกเสียงอย่างเดียวกัน แต่ความหมายต่างกันหลายความหมายเห็นไหมครับ มาสู่คำพ้องสุดท้าย นะครับ คำพ้องสุดท้ายคือ อะไรเอ่ยไปดูกันเลยนะครับเด็กๆคำพ้องสุดท้าย คำพ้องความ นะครับคำพ้องความ คำพ้องความ คือคำที่มีความหมายเหมือน กัน หรือมีความหมายใกล้เคียงกันมากนะครับ คำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือมีความหมายใกล้เคียงกันมาก เด็กๆนึกภาพออกไหมครับคำพ้องความคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือมีความหมายใกล้เคียงกันมาก บางตำราเรียกว่าคำพ้องความหมาย ครับ บางตำรานะครับจะเรียกว่าคำพ้องความหมาย นะครับหรือคำศัพท์ทางวรรณคดีเราจะใช้คำว่าคำไวยพจน์เอเคยคุ้นหูไหมครับคำไวยพจน์ คำไวยพจน์หมายถึงอะไรนะครับ นะครับซึ่งความหมายเหล่านี้นะครับ จะนำนะครับจะนำไปสู่นะครับ เข้าสู่คำพ้องความนะครับคำพ้องความหรือคำพ้องความหมายครูต้นนะครับ มีตัวอย่างมาให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องคำพ้องความนะครับตัวอย่างคำพ้องความที่ครูต้นยกตัวอย่างมาเช่น ช้าง ช้างนะครับ ช้างในที่นี้เรียกอีกอย่างว่ากุญชร เห็นไหมครับกุญชร หัตถี ไอยรา และกรินเห็นไหมลูกนะครับซึ่งคำทุกคำที่ครูต้นยกตัวอย่างมานี้นะครับล้วนมีความหมาย ที่แปลว่าช้าง นะครับ ตัวอย่างที่สองป่า นะครับป่า เรียกอีกอย่างว่าไพร พนา วนา และพนาลัยนะครับ ซึ่งคำเหล่านี้จะมีความหมายเดียวคือ ความหมายว่าป่านะครับ ตัวอย่างที่สามท้องฟ้า ท้องฟ้า เรียกอีกอย่างว่านภา เวหา อัมพร และหาวนะครับ ทุกตัวที่ครูต้นยกตัวอย่างมานะครับล้วนแปลว่าล้วนแปลว่าท้องฟ้าทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นไงบ้างเอ่ยเด็กๆวันนี้เราเรียนเรื่องคำพ้องนะครับคำพ้องมีทั้งหมดสี่ชนิดนะครับคำพ้องมีสี่ชนิดนะครับ นะครับครูต้นหวังว่านะครับนะครับ ความรู้วันนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆนะครับเกิดการเรียนรู้นะครับ นะครับและสามารถไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับ นะครับเราเรียนวันนี้อย่าลืมทำใบงานที่ครูต้นมอบให้นะครับวันนี้ครูต้นนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับและขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย